พบกับ PC Thailand นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเครื่องสแกนตัว LAUNCH นะครับตัว หนึ่ง สอง เก้า X นะครับตัวนี้ มาดูวิธีการใช้งานและการรีวิวตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ หน้าจอ ห้า นิ้ว มีปุ่มกดด้านข้างนะครับ ตัวนี้โอเค ต่อมานะครับ ด้านบนก็จะเป็น สวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เหมาะมากจับมือกระทัดรัดมากครับแบบนี้ ด้านหลังก็ แบบนี้นะครับ เป็น serial number และเป็นบริษัทของ LAUNCH นะครับ มีติ๊กเกอร์บอกไว้ แบตเตอรี่อยู่ input สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับ ดี ซี input ห้า โวลต์ สอง แอมป์ได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับ ขออนุญาตโฟกัสแป๊บหนึ่งอ่ะ เปิดเครื่องก่อนปึ๊บ มาแล้ว ตอนนี้ก็มีอยู่นะครับ ด้านซ้ายมือมีอยู่ เก้า ฟังก์ชัน Diagnose ในการตรวจสอบของตัวรถนะครับ โอ บี ดี ทู การตรวจสอบ โอ บี ดี ทั่วๆไป ฟังก์ชัน Immo นะครับ Immo เข้ามา เราต้องต่อครับผม ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา อธิบายตัวโปรแกรมกันก่อน เอาก่อน ตัวนี้ ด้านข้างมีปุ่มกดด้วยนะครับ ปุ่มกดสามารถเลื่อนซ้ายขวา เนี่ยครับ ดู cursor ตรงนี้ เห็นไหมครับ เลื่อนซ้ายขวาขึ้นบนได้หมดเลยครับ กดโอเค มีปุ่มกดเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชัน Reset นะครับ ตัวนี้ Reset ก็ มีอยู่ อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฟังก์ชัน ตัวนี้เป็น Brake Reset Oil Reset เอส อาร์ เอส Reset เป็นถุงลมนิรภัย Elect Nitro Electric Throttle Learning สามารถ Learning ปีกผีเสื้อได้นะครับ ตัวนี้ และ ที พี เอส เนี่ย ตัว Reset ลมยางได้ด้วยนะครับ โอเค ต่อมาได้อยู่ ห้า ฟังก์ชัน Reset นะครับ ตัวนี้ สุดคุ้มมากมาย ต่อมาก็เป็นแบตเตอรี่ Voltage Check Test แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้มี แบตเตอรี่อยู่ สิบสอง โวลต์ อ่า สิบสอง อยู่กราฟวิ่งนะครับ สามารถเช็คไฟชาร์จของรถยนต์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ โอเค ขออนุญาตกลับก่อน อ่า ฟังก์ชันตัวนี้เป็น Data ข้อมูลต่างๆนะครับ Data ยกตัวอย่างเรา Record อะไรไว้นะครับ มี Image เราสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการถ่ายรูปหน้าจอเก็บไว้ โอเค Record เราสามารถ บันทึกได้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ เป็นตัวเครื่องใหม่อยู่ โอเค ต่อมาก็เป็น กลับไปก่อนหน้าหลักหน้าหลัก เป็นตัวมอนะครับ มอคือนะมอ เราสามารถซื้อฟังก์ชันเพิ่มได้นะครับ โดยการใช้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ Reset นะครับ แบต เนี่ย Gearbox เนี่ย สามารถซื้อฟังก์ชันได้ด้วยนะครับ สิบเก้า เหรียญนะครับ เป็นเหรียญสหรัฐ นะครับ สามารถ Injector อ่า เราก็สามารถซื้อเพิ่มได้ วิธีการกดก็คือกดเครื่องหมายนี่เลย กดเข้าไป Add Cart เรียบร้อย เหมือนเราซื้อของใน ออนไลน์ต่างๆ เนี่ยครับ Add เข้าไปแล้วก็เนี่ย แล้วก็ Gen Order Submit อ่าเราซื้อนี้ทดลองให้นะครับ เราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือว่าผ่าน PayPal ก็ได้นะครับ ตอนนี้เรา cancel ก่อน อ่ากด cancel ก่อน โอเค ต่อมานะครับ ต่อมา ปั๊บ อ่า ต่อมาก็เป็นตัวอัปเกรดนะครับ เราสามารถอัปเกรดผ่าน Wi-Fi นะครับ ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบ ตัว สี่ ตัว สี่สิบ อัปเกรดนะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ ต้องต่อผ่าน Wi-Fi ก่อนนะครับ เราต้องผ่าน แล้วเขาสามารถมีอยู่ unselect อัปเดตเนี่ย ถ้าเรา unselect ก็คือเครื่องหมายเช็คถูกเนี่ยจะออกนะครับ unselect ออกไป แบบนี้นะครับ เราก็สามารถกดอัปเดตได้นะครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับ โอเค ต่อมาเพื่อไม่เสียเวลานะครับ setting นะครับ setting การ setting ก็มี unit นะครับ unit หน่วยเป็นเมทริกหรือว่าเป็นตัวอังกฤษนี่ครับประมาณนี้ถ้าเราใช้เมทริกนะครับ เป็น วัดเป็น เอ็ม พี เอ เนี่ยครับ พี เอส ไอ ถ้าเป็นหน่วยอังกฤษเป็น พี เอส ไอ แล้วก็ Screen Capture เนี่ยเราสามารถถ่ายเนี่ยถ่ายได้ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ จะมีกล้องข้างบนกดขออนุญาตกดปึ๊บอ่าก็ถ่ายรูปได้ละ screenshot เก็บไว้ละ ต่อมาก็เป็น Automatic On Connect เนี่ยเวลาเราเสียบปลั๊ก โอ บี ดี ปุ๊บ มันก็จะค้นหาให้เราเองเลยก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวปรับแสง Display Network Sound เสียงต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ โอเค กลับมา เดี๋ยวเราลองกับตัวรถกันเลย ตอนนี้ผมเสียบ สายไฟเรียบร้อย เสียบปลั๊ก โอ บี ดี เรียบร้อย เข้านี่นะครับ ซ้ายมือ อ่า แบบนี้ โอเค ตอนนี้จะรีวิวเป็นการใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นดีกว่า เดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งานโปรแกรมเข้า เข้ากับตัวรถเนาะ ตอนนี้ผมรีวิวเฉพาะ โปรแกรมและการใช้งานเบื้องต้นไปก่อนเนี่ยที่อยู่มีอยู่ เก้า ฟังก์ชันในนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งาน เข้ากับตัวรถดีกว่า เข้าการวินิจฉัยกับตัวรถเนาะ โอเคนะครับ PC Auto Tech Thailand ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยครับผม PC Auto Tech Thailand พี่เครื่องมือดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ สวัสดีครับ